ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ลุงคมคนอุบลครับวันนี้ อยู่บ้านนะครับวันนี้กินข้าวอยู่บ้านครับ กับวันนี้ความตั้งอกตั้งใจนะครับเนาะตั้งอกตั้งใจอยากระบายความรู้สึกนะครับ ของลุงคมคนอุบลที่ได้เฮ็ด YouTube มาประมาณ4 เดือนครับ4 เดือน ก็มีความภาคภูมิใจดีอกดีใจที่1,000 คนครับ1,000 คนติดตามดีใจแล้ววันนี้สิระบายความในใจว่าเกิดเฮ็ด YouTube นี่กันตอนแรกๆก็เห็นเพิ่นเฮ็ดนะครับ เห็นเพิ่นเฮ็ดเห็นผู้นี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก็อยากเบิ่งนะครับเนาะอยากเฮ็ดอยากเบิ่งก็เลยถ่ายหน้าเจ้าของเลยครับมื้อแรกจำได้อยู่คลิปแรกของลุงผมนี่ ถ่ายหน้าถ่ายต้นย่างถ่ายย่างไปคนก็เบิ่งหลายอยู่ขอบคุณทุกคนหลายๆครับ แต่มือเห็นมากก็พยายามศึกษา จากน้องจากนุ่งจากคนที่หูจักนะครับ เปิดใน YouTube คนนั้นคนนี้ นะครับ อยากหูจักนะครับแล้วก็มีความสุขครับ การทำ YouTube มีความสุขเขาบ่ได้หวังผลอิหยังนะครับ แต่ว่าเขาก็ได้หมู่ได้พวกได้อ้ายได้ชายได้มวลชนของเฮานะครับ ดีใจเวลาดีใจตอนไหนบัดนี้ตอนคนอ่าน โหลดคลิปลงไปปุ๊บนี่นะครับพอหาที่ มีคนเบิ่งแล้วดีใจแห้งครับนะครับบ่ได้หวังหยังหลายนะครับหวัง ความสัมพันธ์พี่น้องนะครับ น้องนุ่งอ้ายชายสุขุทุกคนสั่งฟังไทยฟังลาวนะครับเนาะ ก็อยากรู้จักอยากเฮ็ดอยากรู้อยากทราบนะครับ นะครับขอขอบคุณขอบคุณ FC นะครับ FC หลายๆทั้งน้องทั้งนงทั้งหมู่ทั้งพวกทั้งอ้ายทั้งชายทั้งเพื่อนร่วมงานและทุกหน่วยงานนะครับทุกหน่วยงานที่ให้ความ อุปการะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ลุงคมจน1,100มื้อนี้ก็ได้มาอธิบายความรู้สึกในใจนะครับ ผมก็ได้ศึกษาไปเรื่อยการไปศึกษานี่เมื่อบ้านอุบลผมก็ไปคุย นะครับคุยนำผู้นั้นผู้นี้นะครับ ไปหาขอบคุณน้องจอนนี่หลายๆครับ น้องจอนนี่มือปราบก็ได้ไปหาน้องนุ่งนะครับ คนบ้านเดียวกัน นะเพิ่นก็ให้ขอแนะนำหลายอย่างแนะนำเพราะว่าให้กดให้ลุงคมไปเด้อก็บอกคือกัน เมื่ออุบล นะครับพอมาเซกามาคำตะกามาหาน้อง บ่าวนิพนธ์เนาะครับเนาะ บ่าวนิพนธ์บ่าวเอ แล้วก็แม่ปิ่นน้องทีเอลก็ไปหาน้องนุ่งนะครับให้คำแนะนำคือกันนะครับ แนะนำให้คือกัน โดยเฉพาะสังเกตเบิ่งว่าคนที่เฮ็ด YouTube นะครับเนาะ ขายความจริงใจนะครับเด้อผมไปศึกษาว่า ขายความจริงใจ นะครับ ความจริงใจต่อกันในความฮักความแพง นะครับหรือความจริงใจความฮักความแพงกับไม่มาหาสู่ นะครับ เพราะนั้น FC นี่บางเทื่อนี่เขาบอกว่ากดให้แน่เพิ่นก็บ่กด นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็น FC ของที่ฮักแพงกันแล้ว นะครับเพราะเหตุจังไดเพิ่นสิฮักแพงแต่เฮา นะครับ ผมได้ไปเรียนรู้จากน้องจอนนี่ บ่าวนิพนธ์คำตะกาแล้วก็บ่าวเอ นะครับ ซึ่งเขาเป็นตัวตนของเขานะครับ FC ว่าแต่ทายลงของเพิ่นนะครับ สมมติว่าเป็นพันสองพันของเพิ่นนะ เป็น FC ที่แท้จริงนะครับโดยความมักของแพงทั้งพี่น้อง สองฝั่งไทยลาวนะครับ นะครับเป็นหยังเพิ่นก็เบิ่งกันดูแลกันนะครับ ยามเจ็บยามเป็นยามอุ่นนะครับ ส่งข่าวหากันตลอดกดให้กันนะครับ นี่คือ FC ตัวจริงนะครับลุงคมก็อยากเป็นจังซั่นคือกัน ก็เลยถามน้องถามนุ่งเฮ็ดจังไดว่าซั่นต้องขายความจริงใจ นะครับความจริงใจต่อกันมีความจริงใจต่อกัน ไปมาหาสู่ แล้วก็เป็นเรื่องเล่าของชีวิตนะครับหรือว่าสิเฮ็ดด้านไหน ด้านชีวิตด้านความไปมาด้านท่องเที่ยว อิหยังก็ว่าไปนะครับ ครับน้องนุ่งที่ไปหาสุขุสุคนนะครับเขาก็ โอ้สุดยอดครับโดยเฉพาะทีมงานนี่ครับบ้านหน้านี่ <laughs> น้องเอ บาวเอบาวนิพนธ์เนี่ยครับเขา ตามที่ได้สัมผัสนะครับ YouTube Land ดินแดนสองฝั่งโขงนี่โอ้ครับผมชื่นชม นะครับชื่นชมมากนะครับน้องๆสองคนเป็นคนที่ ก่อร่างสร้างตัวด้วยความพยายามนะครับ ส่วนบางคนเป็นอย่างๆนะครับ ผมไปหามาสู่อยู่เมื่อทางครับไปกินข้าวกับน้องนุ่งคือเก่าแหละครับ พ่อไปทางอำเภอศรีบุญเรืองครับวันนี้ นะครับครูเปิ้ลเนาะครูเปิ้ลเนาะซื้อเนาะ อยู่อนุบาลเซกานะครับบ้านเพิ่นก็เลยว่ามีน้องสาวเฮ็ด YouTube เพื่อนก็เลยอยากไปเห็นว่าเพิ่นเฮ็ด YouTube จังไดคนจังเบิ่ง อันนี้ก็ขายความจริงใจเหมือนกันนะขายความจริงใจคือ มีความรักคงพันกับ SC ทุกคนว่านี่ในลงคือกันนั่นก็ได้ว่าจะลงรถดำคนให้อีกสตรึมอีก ครับก็ขายความจริงใจต่อกันนะครับ ไปตอนพี่เขาเพิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่าคลิปนี่ก็ คลิปที่คนไลฟ์ตอนนี้คือคลิปของบ่าวนิพนธ์กับบ่าวเอ 7,000 ครั้ง นะครับเพราะว่าเพิ่นให้กำลังใจ สรุปแล้วก็ทั้งของบ่าวนิพนธ์บ่าวเอนะครับมาให้กำลังใจลุงคมคนให้ พอไปหา <laughs> น้องนุ่ยเนาะน้องนุ่ย ดำซิ่งสีมันเรืองนี่ก็ประมาณ500-600กันครับนี่ไอ้ข้าวเนี่ยมันกดให้นะครับ ไปหาดำซิ่งซุปเปอร์เน่ากับคักคือกันเลยครับ ดำซิ่งซุปเปอร์เน่าก็ไปคุยกับเพิ่นว่า เสียด้านไหนละอ้าย เพิ่นแนะนำว่าลุงคมว่าท่านจะเอาด้านกินว่าท่าน คลิปกินกับคลิปท่องเที่ยวแล้วเจ้าว่าท่านว่า เฮ็ด10คลิปเนี่ยเขาให้มันดังหน่อยจังมาหาเด้อว่าซั่นว่าก็เริ่มเฮ็ดคลิปกินมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็นอกนั้นก็เป็นการถ่ายการท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายในบ้านทุ่งลุงคม นะครับโอกาสต่อไปผมก็สิถ่ายบ้านทุ่งลุงคมเกี่ยวกับการปลูกผักปลูกนั่นตรงนี้ให้เห็นบรรยากาศนะครับเห็นบรรยากาศของท้องไร่ท้องนาชีวิตลุงคมคนอุบล นะครับ ก็ได้ความรู้หลายจาก YouTube นะครับคนเบิ่ง พันกว่าเนาะ <laughs> พันกว่าดีอกดีใจครับวันนี้นะครับดีอกดีใจที่ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงคมคนอุบลนะครับมันก็มาแสดงออก นะครับสู้ขู่ทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณขอบคุณทุกขู่ทุกคนนะครับเด้อ จะให้กำลังใจลุงคมตลอดมานะครับตลอดมาตั้งแต่เริ่มแรกเข้าเดือนที่4นะครับ 1,000 คนก็ถือว่าใส่ได้ โอกาสต่อไปก็หมื่นเป็นแสนคือไป เดินดังขึ้นน้องนุ่งเขาหั่นแหละครับนะครับเนาะ ฝากขอบคุณขอบคุณ สุผู้สุคนนะครับคนที่ไปหาไปยาม นะครับผมเมืองทางอุบลผมยังคิดว่าสิไปหาอันอยู่เด้คิดไปบ่าวเฒ่าเด้ยังคือฮอดน้องบ่าวเฒ่าครับ ทีมงานเพิ่นก็มีหยังก็บ่าวเฒ่ากับกระแตน้อยเนาะ น้องกระแตน้อยคลิปกินคือกันก็อยากไปหาไปเล่นนำอยู่ถ้ามีโอกาสสิแวะนะครับเด้อ ส่วนอุบลครับไปหานี่แหละไปหาบ่าวเฒ่าไปหากระแตน้อยไปหาท่องเบียดไปหาท่อง สายทับถนนเนี่ยครับไปก็ได้นะครับก็ฝากพาไปก่อนขั้นสิได้ไปนะครับเด้อ คนอุบลนะครับไปหากัน นะครับ ไปหากันดูแลกันนะครับ เพราะนั่นก็สรุปว่าการทำ YouTube ไม่ใช่เรื่องง่าย นะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าที่ทำได้ให้เขาคนรักเราเนี่ย ไม่ง่ายและก็ไม่ธรรมดา เพราะนั้นต้องสร้างความผูกพันความฮักความจริงใจต่อกัน นะครับจังเฮ็ดได้เลยครับ <laughs> บ้านทายไปแล้วเขาสิเบิ่งโลดเด้ นะครับเขาต้องติดใจ FC หรือว่าให้ความจริงใจต่อกันตลอด นะครับเพราะฉะนั้นผมไปศึกษาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับน้องนุ่งเขา นะครับก็สินำมาปฏิบัติในเรื่องของการ เฮ็ด YouTube นะครับเนาะ <laughs> ในโอกาสต่อๆไปนะครับ มื้อนี้ก็เลยแสดงความดีอกดีใจ มากินข้าวแล้วครับวันนี้ FC มาเซอร์ไพรส์ครับวันนี้ครับ ท่านผอ.แจงครับผอ.วันนี้ก็มากินข้าว <laughs> มาแสดงความดีใจกับลุงคมนั่นเด้อว่าซั่นว่าครับมีอาหารก็มีตำบักถั่ว มีลาบเนื้อแหละครับก็มีต้มนะครับเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่มา ให้กำลังใจลุงคมคนอุบลนะครับ ก็คิดว่า ก็สิเฮ็ดต่อๆไปนะครับเนาะเฮ็ดต่อๆไปบ้านนี้สิไลฟ์สดอยู่จังมื้อไลฟ์สด นะครับสิเป็นระยะระยะแล้วครับเด้อ ถ้าได้ 2,000 คนนะครับ 2,000 คน 2,000 ติดตามก็สิเฮ็ดสิมาอีกแบบหนึ่งนะครับเด้อ เพราะนั้นพี่น้องก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อ ลุงคมคนอุบล ปัจจุบันคือเอาแต่ลุงคมแท้ฝากแน่มันยังไงเบิ่งคนว่าฝากช่องครัวแม่บุ๋ม Channel นะครับเด้อ <laughs> คนนี้เห็นกินคิดกินอย่างเดียวได้กดเข้าไปเด้อกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนนี้เด้อครัวแม่บุ๋ม Channel นะครับเด้อ ครับก็เท่านี้เนาะกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปโอกาสหน้าค่อย ไลฟ์สดกันนะครับเนาะเดี๋ยวสิแจ้งว่าไลฟ์สดเมื่อไหร่ครับสวัสดีครับ